มาแล้วจ้า sink ทำความเย็นมือถือทำความเย็นต่ำสุดลบ สิบห้า องศาที่สำคัญเชื่อมต่อแอปตั้งค่าได้ด้วยเนี่ยตอนนี้ลบ ห้า องศาปะดูกันตัวนี้เป็นของ Black Shark นะจ๊ะ รุ่น Max Cooler สี่ Pro ที่สำคัญเชื่อมแอปได้ด้วย เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟตรงนี้ตามใจได้เลยนะ สูงสุดอ่ะ สิบเอ็ด เอฟเฟกต์นี่กดเลย เปลี่ยนละอ่ะยังไม่พอกดอีก นี่กดอีก สามารถเพิ่มเฉดสีได้นะจ๊ะ อย่างเนี้ย bi-color อ่ะเปลี่ยนเลย full color มีอีก ปรับความช้าหรือความเร็วของแสงก็ทำได้จ้า เสียงพัดลมมันดังไปผมเล่นเกมไม่สนุกไม่เป็นไรจ้ากด mute นี่เสียงหายไปทันที ตั้งเวลาเปิดปิดด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง หรือ สาม ชั่วโมง heat sink พัดลมแบบ เจ็ด ใบนะจ๊ะ ทำความเย็นได้เร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ข้างหลังเป็นแผ่นทำความเย็นแบบ Peltier โอ้โห เปิดแป๊บเดียวตอนเนี้ยน้ำแข็งขึ้นแล้ว เป็นแม่เหล็กแบบพิเศษนะจ๊ะ ดูดติดแน่นทนหนึบว่าแล้วก็ไปเต้นทดสอบกันหน่อย อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องอย่างแรก heat sink อย่างที่ สอง ขาหนีบอย่างที่ สาม ขาชาร์จไวเรียบร้อยแล้วจ้า ใครอยากได้ heat sink เปลี่ยนสีได้ทำความเย็นติดลบแบบนี้